Bye. <laughs> ทไททัสทึ่ก็เห็นในทีวีเดี๋ยวครับทัวร์ไททัสวิดีโอโปรโมทเวอร์ชันหนึ่ง,นนงพบกับการพาทัวร์สุดยอดรถลาบอายุไททัสติดตั้งกล้องสอดแนม24ตัวทําให้มองเห็นจากทุกมุม กระจกหนาพิเศษกันกระสุนกล้องแจโรกันสะเทือนเครื่องกว้าน5ตันกราะเหล็กหนา4มิลิเมตรและตรงด้านหลังเนี่ยเรามีศูนย์พยากรฉบับย่อประกอบด้วยมากวัดลมเซ็นเซอร์ความชื้นและเครื่องวัดกลังไฟฟ้าแต่สิ่งที่พิเศษมากคือกรงเล็บยึดพื้นพวกนี้ มันสามารถยึดเราให้อยู่กับที่ในแรงลม170ไมล์ต่อชั่วโมงเราจะติดหนึบไม่ขยับเมื่อมันยึดอยู่กับพื้นพรอ้อม วันของบอสหรครับไม่ลงอย่างนัเลยนะพี่นะก็ไปไปก็ไปไปขับขับไหนอ่ะบ้านไรเหรอเดี๋ยวเย็นๆให้อ้อนี่ผมครับครับผมเ <c oughs> อ้าไม่ลงเลยกลัวกลัวเขาจี่เอาแะไกันไป <c oughs> อีกแล้วไไปปหมดแล้วเนี่ยจบไปแล้ว <c oughs>

มึงเรากำลังจะเจอเราเรากำลังเจอโดนทธามคิมจองอึนปูตินแล้วก็สีจิ้นผิงเหรอครับ<า>เรากำลังจะเจอตัวทอป,ป่ะเนี่ยคนดังทั้งนั้นโอ้ยโดนทธามกูเห็นหัวมาแล้วโอ๊ยโอ้ยกูเจ็บ What the ว่าตัวว้ายชื่อจีนเล <laughs> ยโอ้ยท่านผู้นำหัวว่ะสงครามการเมืองา <laughs> ชานลงไข่มุกไปยิงท่านสักหน่อยละ

Winning son. Are you <laughs> Our fingers dancing, they need? You Happy so birthday. <sighs> Good night, everyone. I'm going to end the episode here. I hope you all enjoyed. And I'll see you guys next time. Bye. Hello, everyone. Technoblade here. If you're watching this, I am dead. So let's sit down and have one final chat. My real name is Alex. Sorry for selling out so much in the past year, but thanks to everyone that bought hoodies, plushies, and channel memberships. My siblings are going to college. Well, if they want to. I don't want to put any dead brother peer pressure on them. But that's all from me. Thank you all for supporting my content over the years. If I had another hundred lives, I think I would choose to be Technoblade again every single time, as those were the happiest years of my life. Technoblade out. But fall a cup of blueberries, in love again. A no, I couldn't help but fall in love again. What is seasoning? I saw it glitter as I grew Bonus eggs! Remember me, though I have to say goodbye, remember me Don't let it make you cry, for even if I'm far away I hold you in my heart I sing a secret song to you each night we are apart, remember me รคฟซีมีกระเพาด้วยรู้ไหมครับว่านี่คือพายุที่น่ากลัวที่สุดลูกหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเมฆกับพายุทอร์นาโดนี่คือเหตุการณ์เจเรนเท็กซัสปี1997พายุทอร์นาโดระดับ F 5ที่ไม่ได้แค่พัดบ้านทังแต่มันลบทุกอย่างออกไปจากแผนที่จุดที่น่าขนลุกที่สุดคือภาพถ่ายที่คนเรียกว่าเด a แบ a n walking หรือคนตายเดินได้เพราะพายุ งงหลายอันดูเหมือนยักษ์ย้ายกาลังเดินข้ามทุ่งนาและที่น่ากลัวกว่านั้นคือมันเคลื่อนที่ช้ามากครับเหมือนมันตั้งใจจะบดขยี้ทุกตารางนิ้วให้กลายเป็นฝุยผูแม่แต่ถนนยามาตอยยังถูกถอนออกมาเป็นแผ่นๆในวันนั้นเราต้องสูญเสียพี่น้องชาวจาเรลไปถึง27ชีวิตหลายครอบครัวต้องจากไปพร้อมกันพ่อแม่ลูกโดยไม่มีโอ,อกาสได้ร่ำลาเหตุการณ์ที่เจริญไม่ได้เป็นเพียงแค่ภัยธรรมชาติ today but i just turn my head away your face against the trees Place was heaven sent, but now it's just a monument in my mind. In my mind, when you shouting at intent, let's not be in Dallas. ท,ท,ท,กกที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คนต้องพูดฉันคิดถึงทั้งที่เราใช้ชีวิต เรือรบที่เกลียงไกลที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเรือรบที่ถูกมองว่าไม่มีวันถูกจม as they come and I couldn't help but fall in love again นี้ like เคยสงสัยไหม เสียชีวิตแล้วและอยากจะอธิบายสั้นๆว่าเกิดอะไรขึ้นเส้นเลือดในสมองตีขใใยเครื่องเครื่องช่วยหายใจประมาณสทีและที่สุดไม่รอด kind of king. No. That's a legend. <sighs> Not even close, baby. TechnoBlade never dies. TechnoBlade never dies. Never question me again, chat. Hello everyone. TechnoBlade here. If you're watching this, I'm dead. So let's sit down and have one final chat. Thank you all for supporting my content over the years. If I had another hundred lives, I think I would choose to be Technoblade again every single time. As those were the happiest years of my life. I hope you guys enjoyed my content and that I made some of you laugh. And I hope. It's just really sad, man. I really miss it. I really. DUDE <laughs>